สวัสดีครับน้าๆชาวยิงปลาปืนอัดลมยิงปลา8มิลทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาไขข้อสงสัยเกี่ยวกับปืนอัดลม8มิลและก็ลูกดอกยิงปลา8มิลนะครับผมพอดีมีน้าๆท่านหนึ่งถามผมมาว่าลูกดอกยิงปลา8มิลเนี่ยเวลายัดลงลำมันจะติดสายไหมหรือมันจะติดลงลำยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะยัดให้ดูเลยนะสาย PE เบอร์3ของร้านของช่องหมานๆอีสานพาม่วนแล้วนะครับเนี่ยผูกตรงท้ายแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวยัดลงไปให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับมันจะคล่องไปเลยครับมันจะไม่มีการติดลำนะครับผมเพราะว่าสาย PE เบอร์3ผมจะลงลำพอดีนะครับ เวลาที่ลงลำไปแล้วมันจะไหลกลับลงมาใช่ไหมครับผมคือปืนอัดลมยิงปลาทั่วไปมันจะไม่ไหลกลับนะเพราะมันจะมีแม่เหล็กติดตรงท้ายมันด้วยนะเดี๋ยวผมเขย่าให้ดูเลย เนี่ยครับ จะไม่หลุดจะไม่ไหลลงมาเลยนะ โอเคครับผมใครที่สนใจลูกดอกยิงปลา8มิลของช่องหมานๆอีสานพาม่วนก็กดสั่งมาได้เลยครับผมหรือว่ากดทางแชทมาได้แล้วครับผมหรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมจะทิ้ง นั่นแหละทิ้ง ช่องไอของ Shopee ลงอยู่ในท้ายคลิปนะครับผมอยู่ในล่างข้างล่างคลิปนะขอบคุณมากครับ